เหมือนฟังห้ามญาติเลย ได้ยินชัดแล้ว เอลไทยบอกว่าอยากทาน masita รส kyuhyun ครับผมคืออารมณ์ประมาณว่า kyuhyun ทานอะไรเราก็ทานนั้นแหละครับผม
제 맛이 뭔데요?
รสชาติ kyuhyun มันคืออะไรอะ
คือเอลไทยคงไม่ใจร้ายจะแล่เนื้อ kyuhyun ทานหรอกครับแต่คือ kyuhyun ชอบทานรสไหนเอลไทยทุกคนก็จะทานรสนั้น
kyuhyun 씨가 좋아하는 맛이면 엘프도 다 좋아한다 이거예요.
ใช่
사장님이랑 일단 상의를 한번 해보겠다고 해요.
เดี๋ยวลองคุยกับพี่เต้นะคะวันหลัง
โอ้สวัสดีคุณเต้ด้วยครับผมว่าแต่ทำไมทุกคนอยากกินเขาเหรอโอเคนะงั้นส่วนตัวส่วนตัว kyu ครับถ้าสมมติว่า kyu ต้องเลือกให้น้องๆทานได้หนึ่งส่วนในร่างกายจะให้ทานตรงไหนก่อนครับ
미안해요. 저는 먹는 게 아니에요.
ขอโทษนะคะ kyuhyun ไม่ได้เป็นอาหารห้ามทาน
โอเค